ตีสนิทสะกิดกอง
ว่าแต่เขาเราก็ชู
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะจิตรีดและตีสนิทสกิดกองมาแล้วจ้า มาพร้อมกับภาพความสนุกสนาน จากเบื้องหลังกองถ่ายทำมิวสิกวิดีโอเพลงใหม่ จากค่ายอาร์สยามค่ะ วันนี้ก็เดินทางมาอยู่กันที่จังหวัดฉะเชิงเทรากับกองถ่ายทำมิวสิกวิดีโอเพลง ว่าแต่เขาเราก็ชู้ของศิลปินหนุ่มเสียงดีดีณัฐ กิตติสารอาร์สยาม เนื้อหาของมิวสิกวิดีโอเพลงนี้ เป็นเรื่องราวของความรักที่ไม่ถูกที่ถูกเวลา เลยเป็นที่มาของคำว่า ชู้ แต่อย่างว่าละค่ะ เรื่องของความรักมันไม่เข้าใครออกใครจริงๆ แต่จิรีดจะแอบบอกความลับให้นะคะ ว่าผู้หญิงส่วนใหญ่นั้น เขาชอบผู้ชายที่อบอุ่น หนุ่มคนไหนที่ให้ความอบอุ่นได้เยอะๆเนี่ย เอาใจจิรีดไปเลยค่ะ
เออพี่คะ พี่คะ
เอาไงคะอ๋อจ้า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 ครับครับสวัสดีครับผม
อุ๊ยสวัสดีค่ะพี่นัท มีคนบอกยอหญิงมาว่าพี่นัทเป็นผู้ชายอบอุ่น
โอ้โห
จริงหรือเปล่าคะ
อันนี้พี่ก็ไม่อยากคุยนะจ๊ะ
จ้ะ
พี่อะมีความอบอุ่นมอบให้กับสาวๆทุกๆคนเลยนะจ๊ะ
อ๋อ
โดยเฉพาะสาวๆสวยๆแบบน้องยอหญิง
โอเคค่ะ
เอางี้น้องยอหญิงอยากได้ความอบอุ่นไหมครับ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวพี่จัดให้น้องเลย
ไอ้ ยะเขิน
โอเคไหม รอแป๊บ
โอเคค่ะโอ้ยพี่นัทจะทำอะไรอะ
อันดับแรกนะจ๊ะ
ค่ะ
ให้นี้ก่อนเลยครับ
โอ้โห
เอางี้เลยกลัวไม่อุ่นนะคะ
1,001รอบ
หนึ่งรอบเอาข้างหลังอีกทีหนึ่งโอเค
โอเคค่ะ
พอหรือยังจ๊ะ
ก็ยังหนาวอยู่นิดนึงค่ะค่ะ
ยังเหรอคะโอเคมีอีกครับกลัวน้องหญิงจะหนาวนะฮะ
ขอบพระคุณค่ะ
โอ้โห พอหรือยังจ๊ะ
เออพี่คะหนูว่า
ยังไม่พอจ้ะไม่เป็นไรครับโอ้โหพี่มีอีก
พี่ หนูอุ่นเฉย
พี่มีอีกน้องจ๋าโอ้โหความอบอุ่นพี่มีให้เสมอโอ้โห ท่านผู้ชมครับผมเป็นผู้ชายอบอุ่นจริงๆนะโอเคไหมครับน้องยอหญิงครับ
ๆโอเคมากเลยค่ะ
ไหมครับผู้ชายอบอุ่นหุ่นอึดอัดเสียงเป็นหวัดณัฐ กิตติสารอาสยามครับผม
หนู confirm อ่ะ
อุ๊ยเลิศ พี่นัทคะจิริตเชื่อแล้วว่าพี่นัทกิติสารเป็นผู้ชายที่อบอุ่นอบอุ่นจริงๆค่ะแหมจะไม่อบอุ่นยังไงไหวคะก็ทางผ้าพันคอ เสื้อขนสัตว์ แถมด้วยผ้าห่มอีก อุ่นจนร้อนเผากันเลยทีเดียวค่ะ สาวๆคนไหนชอบผู้ชายอบอุ่นแบบพี่นัทกิติสารก็เชิญจีบได้เลยค่ะ แล้วกลับมาพบกับภาพเบื้องหลังสนุกๆ จากกองถ่ายทำมิวสิกวิดีโอเพลงใหม่ของค่ายอาสยาม ได้ในครั้งต่อไปนะคะ วันนี้จิรีดและตีสนิทสกิดกอง สวัสดีค่ะ
ตีสนิทสะกิดกอง